แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตวิธีลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะ .com นะคะ โดยไม่ต้องใช้สมาร์ทโฟนนะคะ สำหรับทุกๆคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ มาดูกันว่าเราจะลงทะเบียนเราชนะอย่างไรนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะตรวจสอบข้อมูลวิธีการลงทะเบียนโครงการเราชนะทางเว็บไซต์ www.raochana.com กรณีที่ไม่มีสมาร์ทโฟนหรือโทรศัพท์ที่สมัครได้นะคะ จากกรณีที่มีประชาชนบางส่วนมีความกังวลในโครงการเราชนะที่ต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.raochana.com แต่ประชาชนผู้ไม่มีโทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟนอาจไม่สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินเยียวยา 3,500 บาทเป็นระยะเวลา 2 เดือนรวม 7,000 บาทได้ วันนี้มีวิธีมาแนะนำนะคะ จากข้อมูลฐานเศรษฐกิจตรวจสอบข้อมูลจากกระทรวงการคลัง ยืนยันว่าแม้ไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนก็สามารถลงทะเบียนผ่าน www.เราชนะได้ ดังนี้นะคะ ประชาชนทั่วไปที่ไม่มีสมาร์ทโฟน กระทรวงการคลังประสานกับธนาคารของรัฐได้แก่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธนาคารออมสิน ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยที่มีสาขาครอบคลุมทั่วประเทศ ให้ช่วยอำนวยความสะดวกในการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.raochana.com และมีเวลาให้ลงทะเบียน 15 วันตั้งแต่วันที่ 29 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ 64 ในช่วงเวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาของทุกวันนะคะ ต้องเป็นผู้มีสิทธิตามเงื่อนไขโครงการ ไม่เป็นข้าราชการ ไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ของพรบประกันสังคม มีรายได้พึงประเมินไม่เกิน 300,000 บาท กลุ่มผู้มีรายได้น้อยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนกลุ่มนี้ไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ ได้รับสิทธิ์อัตโนมัติ รัฐจะโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยตรง กลุ่มที่อยู่ในโครงการคนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกัน กลุ่มนี้ไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ กลุ่มนี้ไม่มีปัญหาเรื่องสมาร์ทโฟน เพราะโครงการคนละครึ่งต้องใช้สมาร์ทโฟนอยู่แล้ว ในแอปพลิเคชันเป๋าตังจะมีปุ่มให้กดรับสิทธิ์เราชนะ ต้องเป็นผู้มีสิทธิตามเงื่อนไขโครงการเช่น ไม่เป็นข้าราชการ ไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ของพรบประกันสังคม มีรายได้พึงประเมินไม่เกิน 300,000 บาท ซึ่งตรงกับนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่านายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานได้แจ้งยืนยันแล้วว่า แม้ประชาชนไม่มีสมาร์ทโฟน ก็สามารถลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยา 3,500 บาท ในโครงการเราชนะได้ โดยคนที่ไม่มีบัตรสวัสดิการและไม่มีสมาร์ทโฟน รัฐบาลได้ประสานงานกับธนาคารของรัฐที่มีสาขาครอบคลุมทั่วประเทศ ให้ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคนกลุ่มนี้ลงทะเบียนได้ ซึ่งได้รับการยืนยันแล้วว่าทำได้ ก็สบายหายห่วงนะคะ ไม่มีสมาร์ทโฟนก็สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์เยียวยา 3,500 บาท 2 เดือนรวม 7,000 บาท ผ่าน www.raochana.com กันนะคะ